พลพรรคนักปรุง
พลพรรคนักปรุงกับเมนูที่หลากหลายในวันนี้นะครับ เราขอเริ่มต้นกันด้วยผัดเปรี้ยวหวานสไตล์ญี่ปุ่นที่มีน้ำซอสรสชาติเข้มข้นมากับผักที่หลากหลายในเมนูไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ต่อกันด้วยข้าวผัดสีสวยมากคุณประโยชน์เน้นส่วนประกอบที่ดีต่อร่างกายกับข้าวผัดแซลมอนลูกเกดและอัลมอนด์ ตามมาด้วยรสชาติแบบที่คนไทยคุ้นเคยกับรูปแบบที่แตกต่างในเมนูกุ้งต้มยำนึ่ง ปิดท้ายกันด้วยของหวานที่เอาใจคนรักรสชาติของช็อกโกแลตมาพร้อมกับความหอมของผงโกโก้แบบเน้นๆในเมนูเค้กปอนด์ช็อกโกแลต ถ้าพร้อมแล้วพบกับสูตรความอร่อยในครัวของพลกันเลยครับ สวัสดีตอนเช้านะครับชาวพลพรรคนักปรุงนะฮะเช่นเดิมนะครับทุกวันพฤหัสกับศุกร์เรามีนัดกันครับกับสี่เมนูที่เปี่ยมไปด้วยความอร่อยและคุณภาพนะฮะวันนี้มาทำเมนูแรกกันเลยดีกว่านะครับเห็นผักเยอะแยะแบบนี้นะครับผมจะทำเมนูผัดสไตล์ญี่ปุ่นครับเมนูนี้ก็คือไก่ผัดเปรี้ยวหวานเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยแล้วกันครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะหมักไก่ไก่เนี่ยถ้าเกิดอยากให้มันจุยซี่เนี่ยเราต้องใช้สะโพกเราต้องใช้เนื้อน่องนะครับเราจะเอาเขาไปหมักซะก่อนนะครับซึ่งในการหมักเนี่ยมันก็จะทำให้อร่อยแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานเลยนะครับเราใช้ขิงครับผมก็ขูดขิงให้มันเป็นฝอย โอเคล้างให้สะอาดนะครับจะมีผิวอะไรลงไปบ้างไม่เป็นไรนะครับกระเทียมนะครับเราใช้หนึ่งกลีบนะฮะจะใช้ที่บดกระเทียมก็ได้หรือว่าไหนๆเราต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วล้างทีเดียวก็ขูดบนนี้ได้นะครับ ซอสปรุงรสนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นโชยุโชยุเนี่ยเขาเป็นซอสแบบมหัศจรรย์ฮะครบห้ารสมีทั้งรสหวานรสขมรสเปรี้ยวนะครับแล้วก็รสเค็มอยู่ในนั้นรวมถึงรสที่ห้าก็คืออูมามินะครับใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ เวลาพูดถึงอูมามิเนี่ยหลายๆคนจะชอบคิดภาพว่าเป็นอะไรที่เป็นผงชูรสเขาหมักแบบธรรมชาตินะครับเราใช้มือของเราเนี่ยแหละครับคลุกเคล้า ให้ส่วนประกอบกระจายทั่วๆนะครับผมจะไม่เอาไปพักในตู้เย็นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะใช้เขานะครับดังนั้นทิ้งไว้ข้างนอกนี่แหละฮะสำหรับตัวซอสนะครับจะค่อนข้างหวานนิดหนึ่งใช่ไหมฮะเปรี้ยวหวานคนใช้น้ำตาลบดสามช้อนโต๊ะถ้าเผื่อใครแบบรู้สึกว่ามัน มันหวานเกินไปก็จะลดหน่อยก็ ไม่ว่ากันนะฮะโอเคน้ำส้มสายชูข้าวครับถ้าเผื่อไม่มีจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูสีขาวน้ำส้มสายชูกันธรรมดาไม่ว่ากันนะครับสามช้อนโต๊ะครับ ใช้จิ๊กโฉ่วนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ มิรินก็จะให้ความหวานด้วยนะครับพลใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ ที่เหลือก็จะเป็นพระเอกครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งโชยุ พลใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันไม่ไม่ไม่แบบ ข้นมากเกินไปใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยก็ได้หนึ่งช้อนโต๊ะอะครับ พอใส่ลงไปแล้วก็คนให้แป้งมันแตกตัวละลายนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นซอสนะครับเอาล่ะทีนี้จุดที่มันน่าสนใจก็คือว่าผักต่างๆที่เขาใส่ลงไปเนี่ยนะครับเขาจะไม่ไปคลุกแป้งหอมใหญ่แล้วก็พริกหวานเนี่ยนะครับสุกง่ายลงไปก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็เอามาพัก แครอท รากบัว อันนี้พลใส่ไปพร้อมกันเพราะว่ามันทอดนานกว่าเมื่อกี้นะครับ มะเขือม่วงเนี่ยผมไม่หั่นไว้ก่อนเพราะว่าสีมันจะเปลี่ยนนะครับเทคนิคการหั่นของญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยฮะรังกิริครับเขาจะหั่นแล้วหมุนไปเรื่อยๆพอยของเขาก็คือว่ามี surface เยอะๆ surface ก็คือพื้นที่ผิวตัดเนี่ยครับเปิดผิวเยอะๆเปิดเพื่อทำไมครับเปิดเพื่อทำให้ผักของเราเนี่ยสุกง่ายนะครับ เมนูนี้นะครับทอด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 แล้วก็ทอดแต่พอหลังจากทอดเสร็จนะใส่กระทะแป๊บเดียวเสร็จพลจะบอกว่าไอ้ไก่ของเราเนี่ยครับที่เมื่อกี้เตรียมไว้เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งถ้วยก็ได้ใส่เยอะไว้ก่อนไม่เป็นไรครับ ใช้ได้แล้วครับ พลคลุกกับแป้งข้าวโพดครับหยิบลงไปเป็นชิ้นๆครับ จะเสร็จแล้วนะเนี่ยเมนูนี้ดูเผินๆเมื่อกี้คิดว่ายากใช่ปะ ใช้เวลาในการทอดให้มันสุกเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณห้านาทีครับ เอาออกมาพัก กระทะไม่ต้องล้างนะครับ ง่ายนิดเดียว เช็ดน้ำมันออกโอเคครับนำกลับมาตั้งไฟนะครับเราก็ใส่ซอสของเราเนี่ยลงไปครับ ในระหว่างนี้ไม่ต้องเสียเวลานะครับตักข้าวเตรียมไว้เลยข้าวญี่ปุ่น โอเคเห็นป่ะซอสใสขึ้นแล้วครับถ้าซอสไม่ใสเนี่ยแปลว่าซอสยังไม่สุกดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับพลลดไฟ ลดเลยแหละนะฮะ เอาผักลงเอาไก่ลงที่เราเตรียมไว้ นะฮะ แล้วก็แค่เอาซอสเนี่ยคลุกเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วเลยนะครับ ตื่นเต้นฮะ เวลาที่แบบว่าเราพยายามแบบไปทานร้านอาหารอะไรมาแล้วเราอยากจะแบบทำเหมือนเขาอะนะครับโดยที่เรามาถอดสูตรลองทำเอาตัวไก่เลยละกัน จะบอกว่าไม่ใช่ใกล้เคียงแทบจะเป๊ะนะฮะหลับตาทานเนี่ยรับรองไม่รู้แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมนูนี้เกิดขึ้นในครัวของเราครับนั่นก็คือความภูมิใจที่มาพร้อมกับความอร่อยกับไก่ผัดเปรี้ยวหวานครับ มาทำเมนูข้าวผัดกันบ้างนะครับข้าวผัดสูตรนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสีสันจากผักสีสวยนะครับแล้วก็ส่วนประกอบดีๆอย่างลูกเกดอย่างอัลมอนด์และก็รวมถึงแซลมอนด้วยนะครับเอาละมาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่า เรามีเนื้อแซลมอนแซลมอนไม่ใส่เยอะจะใส่ผักจะใส่ถั่วเยอะๆแต่ถ้าเกิดใครอยากใส่เยอะกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับตัดเป็นชิ้นก็ได้ครับ ปรุงรสก็เกลือพริกไทยครับ ไม่ต้องเยอะมาก นะครับกระทะครับผมนะฮะใส่ไปเลยครับ ยังไม่ร้อนก็ใส่ไปได้ให้เขาค่อยๆร้อนไปด้วยกันสำหรับพวกผลไม้แห้งแล้วก็ถั่วเนี่ยนะครับผมใช้ลูกเกดดำเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะครับลูกเกดนี่เขาก็จะทำจากองุ่นนะครับความหวานของเขามาจากหวานแบบธรรมชาติไม่มีน้ำตาลนะครับดังนั้นก็คือว่าเป็นของที่ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนนะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าใครติดพวกขนมขบเคี้ยวอะไรที่มันมีทรานส์แฟตเยอะๆหรือไม่ดีอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนมาทานเป็นถั่วลองเปลี่ยนมาทานเป็นผลไม้แห้งมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเยอะเลยนะครับอัลมอนด์เนี่ยแล้วแต่ดีไซน์เลยนะครับจะใช้เป็นอัลมอนด์ก้านจะใช้เป็นอัลมอนด์ทั้งเม็ดก็ได้วันนี้พลใช้เป็นทั้งเม็ดเพราะเดี๋ยวพลอยากให้มันมีแบบมีผิวให้เห็นอะไรบ้างนะครับถ้าเราใช้เยอะเอาไปอบถ้าเราใช้ไม่เยอะคั่วเอาก็ได้ห้าสิบกรัมเท่ากันครับ ผมก็เตรียมไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะกลับมาดูคุณแซลมอนของผมเนี่ยนะครับพอเริ่มสุกนะครับเนี่ยฮะบีบีให้เนื้อเขาแตกนิดหนึ่ง ใช้ได้แล้วครับผมเอามารวมไว้กับเนี่ยฮะข้าวกระทะใบเดิมของเราเนี่ยครับเอาอัลมอนด์ครับลงไปคั่ว วิธีการปรุงของเราเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวดีๆจานเจิญอะไรเงี้ยเตรียมไว้ให้พร้อมเลยอัลมอนด์ของผมใช้ได้แล้วล่ะแต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่อะถ้าเผื่อสับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมือเราแบบพอง ทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งนะครับในระหว่างนี้นะฮะตัวข้าวเนี่ยผมปรุงไว้เลยดีกว่าเกลือครับพริกไทย ผงกะหรี่ก็แล้วแต่เราเลยพลใส่ประมาณสักช้อนชาหนึ่งเราได้ความหวานจากลูกเกดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้ำตาลไม่ต้องเยอะนะครับน้ำตาลก็ ช้อนชา น้ำมันกับเนยลงไปเลยพอลงไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปคอย แครอท หอมใส่ไปเลยครับถั่วลันเตาเนี่ยผมล้างผ่านน้ำนิดนึงแต่มันเป็นแช่แข็งเพราะฉะนั้นมันต้องผัดให้โดนความร้อนนิดนึงใส่ไปตอนนี้ครับ ผมใส่ลูกเกดตอนนี้เลยเพราะว่าอยากให้เขาหอมๆ อันนี้แบบเย็นลงแล้วนะถั่วของเราอะ เห็นป่ะที่วันนี้เลือกแบบว่าใช้แบบอัลมอนด์ทั้งเม็ดเพราะเงี้ยพอหั่นมาแล้วมันสวยอะโอเค ใส่ส่วนประกอบลงไปทั้งหมดเลยครับผมโชยุ แทนความเค็มของเรานะครับเราใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คั่วครับ โอเคปิดไฟได้เลยครับ อย่าลืมที่จะชิมนะฮะ อืม นิดนึง พริกไทยนิดนึง โอเคครับผักชีนะฮะผักชีผมก็ นะฮะ เราอยากจะเปลี่ยนแซลมอนนะครับเป็นกุ้งเป็นปูได้หมดเลยนะครับ เวลาที่เราทำอาหารนะฮะคนจะชอบให้แบบว่ามี texture เยอะๆโรยอัลมอนด์หอมเจียวครับ ผักชีอีกเล็กน้อยครับตกแต่งด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเป็นเมนูข้าวผัดที่ทำง่ายเหลือเกินนะครับมีสีสันที่สวยแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่หลากหลายครับข้าวผัดแซลมอนลูกเกดและอัลมอนด์ครับ ต้มยำกุ้งทั่วไปเขาจะทำในหม้อใช่ไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยผมจะทำในลังถึงครับผมเพราะฉะนั้นเมนูนี้จะมีชื่อว่ากุ้งต้มยำนึ่งครับผมเอาล่ะเราจะนึ่งในฟลอยด์ครับผมเราก็หาฟลอยด์ที่แบบว่า แผ่นใหญ่ๆนิดนึงใครมีแผ่นเล็กก็ใช้ได้นะครับก็ก็พับเอาใส่ลงไปในลังถึงเลยก็ได้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะตะไคร้นะครับตะไคร้ทำความสะอาดให้ดีนะครับผมใช้ทั้งต้นเลยหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ครับบุกนิดนึง ไม่บุกมันก็ไม่หอม อ่ะใส่ลงไปนะครับ ความหอมเข้ามาจากเครื่องพวกนี้ครับ พริกนะครับผมใส่เป็นพริกเม็ดเล็ก นะครับสักสามเม็ดน้ำมะนาวนะครับ ที่เหลือนะฮะก็จะเป็นน้ำปลาน้ำปลานี่ใช้แบบคุณภาพดีๆนะครับ ใบมะกรูดนี่ถ้าเผื่อไม่ฉีกมันไม่มีกลิ่นหอมนะฮะ กุ้งครับที่เหลือ เท่านี้เองครับ พอคลุกเคล้าแล้วนะครับเราจะทำให้รสชาติเนี่ยมันอยู่ข้างในนะครับ เสร็จแล้วครับผมเท่านี้เอง อ่าปิดฝานะครับเรานึ่งแบบว่าน้ำร้อนสุดๆเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการนึ่งครั้งนี้มันค่อนข้างจะพิเศษก็ต้องบอกว่ามันก็คือกระทะสเตนเลสเนื้อดีๆนี่เองนะครับส่วนตัวพลชอบครับเพราะว่าเวลาเราอยู่ในครัวนอกจากเครื่องครัวจะต้องช่วยเราให้เราทำอาหารได้สะดวกสบายและก็อร่อยแล้วเขายังเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในครัวของเราด้วยเพราะฉะนั้นสวยไว้ก่อนมีชัยถ้าเผื่อประสิทธิภาพดีก็ยิ่งถือว่าช่วยเราได้เยอะทีเดียวครับ กลิ่นสมุนไพรหอมไปทั่วทั้งครัวพลครับสมุนไพรไทยนี่ต้องบอกว่าเจ๋งสุดๆนะครับว้าว กลิ่นหอมมากเลยโอเค ชอบทำงานกับสมุนไพรครับเวลาที่เปิดขึ้นมามันมันกลิ่นหอมนะครับมันเป็นเหมือนต้มยำกุ้งที่น้ำแห้งเรียกว่าประมาณนั้นขลุกขลิกนะครับเพราะว่าต่อให้เราไม่ใส่น้ำซุปน้ำมันก็จะออกมาเองใช่ไหมครับและน้ำเหล่านี้มันก็จะเป็นเหมือนน้ำน้ำสต๊อกเข้มข้นเพราะมันออกมาจากเปลือกกุ้ง โอ้โห แกว่งๆในน้ำนิดนึง อือหือ ผมจะเรียกรสชาติแบบนี้ว่าแบบ รสชาติสะอาดสะอาดนะครับคือมันกลิ่นหอมมากเลยมันไม่ต้องมีเครื่องปรุงรสเลยที่มันจัดมากเกินไปลงตัวครับผม ผมก็จะใส่ผักชงผักชีลงไปเสิร์ฟในลักษณะเดียวกับ กุ้งต้มยำทั่วไปนะครับแต่มาในรูปแบบที่เข้มข้นกว่าและนี่ก็คือกุ้งต้มยำนึ่งครับ จะมีอะไรที่ดีไปกว่ารสชาติเข้มข้นของช็อกโกแลตนะครับโดยเฉพาะเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้รสชาติเข้มข้นเนี่ยนะครับมันมาจากผงโกโก้และผงโกโก้ชนิดเดียวเลยที่พลใช้นะฮะในการทำเค้กเนี่ยพลจะใช้สีเข้มครับตัวนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นบราวนี่ไม่ว่าจะเป็น ช็อกโกแลตเค้กไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือแม้แต่คัสตาร์ดอะไรพวกนี้นะครับใช้ตัวนี้ได้หมดเลยซึ่งเราก็ชั่งตวงออกมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะมาดูส่วนประกอบพวกของของแห้งส่วนอื่นๆมีเกลือนะฮะเกลือก็ใช้สักครึ่งช้อนชาเนี่ยฮะใส่ลงไปด้วยเลยเบกกิ้งโซดาเราจะสังเกตนะครับว่าในสูตรเค้กที่มันมีอะไรที่เป็นเปรี้ยวๆเป็นกรดนิดหนึ่งเราจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดานะครับซึ่งสูตรนี้มี sour cream เปรี้ยวแน่นอนนะฮะโอเคนะครับส่วนที่เหลือที่เป็นของแห้งยักษ์ๆเลยใหญ่ๆเลยนั่นก็คือตัวแป้งนะครับอ่าประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบกรัมใส่ลงไปแล้วก็ใส่ของแห้งของเราที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้ลงไป ทั้งหมดนี่คือของแห้งนะครับร่อนครับผม ร่อนผมจะชอบร่อนต่ำนิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันฟุ้ง นอกจากของแห้งแล้วเราก็มีของเหลวนะครับเรามีครีมเปรี้ยวนะฮะแล้วเราก็มีนมสด ใส่ลงมาผสมกันไว้ครับเวลาผสมกันเสร็จแล้วก็คนเล็กน้อยต่อมาก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาตีเนยนะครับน้ำตาลผมใช้หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ คนค่อยๆใส่ลงไป สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใส่ลงไปนั่นก็คือผงกาแฟนะฮะที่จะเอาไว้ดันรสหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ เอาล่ะนอกจากนั้นนะครับผมก็จะมีกลิ่นวานิลาซึ่งเราจะใส่ไปหนึ่งช้อนชาครับ เอาล่ะเดี๋ยวพลจะใส่ส่วนประกอบของเหลวซึ่งได้แก่ไข่ลงไป ตอนนี้พลใช้ความเร็วสูงแต่ในจังหวะที่พลจะใส่ของแห้งกับของเหลวลงไปเนี่ยผมจะลดลงมาเป็นความเร็วต่ำนะฮะและสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะใส่สลับกันครับอ่ะของแห้งลงไปก่อน เศษหนึ่งส่วนสามของที่เรามีนะครับ เราจะตีเบาๆครับ เมื่อส่วนประกอบของแห้งลงไปแล้วนะครับเราก็จะใส่ของเหลวใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับผม หลังจากนั้นก็คือส่วนประกอบของแห้งส่วนที่สองครับ จบด้วยแป้งครับ แล้วก็ตีเบาๆครับให้เข้ากัน พอแล้วครับ ที่เหลือใช้มือคนนะครับ ใส่ลงไปให้กลางๆพิมพ์นะครับ โอเค อุณหภูมิที่เราใช้ในการอบเค้กสูตรนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาใช้เวลาไม่นานครับ หาอะไรนั่งทำไปนะฮะสี่สิบห้านาทีครับผม ว้าว เราก็จะพักเค้กให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับในการทำช็อกโกแลตกานาชครับผมใช้ช็อกโกแลต compound ซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับห่อเบ้อเร่อเลยห่อหนึ่งเนี่ยเขาจะมาเป็นก้อนใหญ่ๆแต่เราไม่ใช้หมดนะครับเราใช้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นดังนั้นพลก็จะแกะออกมาแล้วก็ใช้มีดเนี่ยครับสับเป็นชิ้นเล็กๆวางบนหม้อต้มน้ำร้อนนะครับเราอยากให้มันเหลวแล้วก็หนึบขึ้นนิดนึงครีมที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับจำนวนมันไม่เยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเย็นตัวลงมันก็จะเป็นแบบ เหมือนเหมือนช็อกโกแลตหนึบๆนะครับถ้าเผื่อเราใส่เยอะกว่านี้แล้วก็เยอะที่สุดมันจะกลายเป็นซอส คือพอเยอะมากๆมันก็ไม่เซ็ตตัวนั่นเองนะครับใช้ได้แล้วฮะ เราคนนิดหนึ่ง ให้มันเย็นตัวลงหน่อย นะฮะเห็นไหมฮะโอ้ เสร็จแล้วนะครับสาเหตุที่ผมทำไว้เขายาวๆแบบนี้ฮะ ข้อดีมันคืออะไรครับนี่ฮะมันยกออกมาได้ทั้งชิ้นครับ เราค่อยๆเอากระดาษออกครับฮะ เห็นไหมครับมันก็จะเกาะติดด้านบนแบบสวยงามนะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะเอาไปพักในตู้เย็นไม่ได้พักนานเลยครับประมาณสามนาทีให้ช็อกโกแลตเซตตัวดีก่อนที่เราจะตัดเป็นชิ้นสวยงามครับใครอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ ถึงขั้นตอนของการชิมครับ ต้องบอกว่าเข้มข้นมากครับ เรียกว่ารสชาติฉ่ำได้ใจเลยนะครับเจ้าเค้กปอนด์เนี่ยสามารถเก็บได้ยาวนะครับหลายๆคนเขาขายในรูปแบบแช่แข็งเลยนะฮะก่อนที่เรารับประทานเราก็เอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องก่อนนิดนึงนะครับก็จะสัมผัสได้ถึงรสชาติของช็อกโกแลตที่เข้มข้นแบบที่พลตั้งใจนำมาฝากนะครับและนี่ก็คือเค้กปอนด์ช็อกโกแลตครับเป็นไงครับกับสี่เมนูที่เรานำมาฝากในวันนี้ชื่นชอบไหมครับและเพื่อนๆถ้าเผื่อไม่อยากพลาดข่าวสารของเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันสิครับง่ายนิดเดียวเองครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอเลยครับ ดูรายการจบแล้วชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการดีๆแบบพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับก็ Subscribe สิครับ